สวัสดีครับวันนี้มา ทำบทความในรูปแบบวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับก็อาจจะมาให้แง่คิดนะครับในเรื่องของดาวมหาอุดนะครับก็หลายคนที่เรียนโหราศาสตร์ใหม่ๆก็คงน่าจะ ยังมีความเข้าใจอยู่ว่าในดวงเราเนี่ยมันมีดาวมหาอุดนะครับมหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่นะครับโดดเด่นมากมายมหาศาลนะครับเป็นดาวที่ทรงพลังนะครับหลายคนมองว่ามีดาวอุดในดวงยิ่งเยอะดวงก็ยิ่งมีชีวิตที่ดีนะครับหลักการนี้อาจจะเป็นหลักการคิดที่ไม่เชิงว่าถูกต้องซะทีเดียวนะครับเหตุผลเพราะว่า ดวงชะตาทุกดวงมีลัคนานะครับเป็นตัวกำกับเพราะฉะนั้นดาวอะไรก็ตามที่เป็นอุดนั้นจะต้องไปถามลัคนาก่อนเสมอว่า ลัคนาบันดาลให้ดาวนั้นทำหน้าที่อะไรในดวงเพราะอย่าลืมนะครับว่าภพเสียของโหราศาสตร์จะมี3ภพคือภพอริมรณะวินาศไหนจะเพชรเป็นภูมิกาลีวันเกิดอีกนะครับก็จะเสียอยู่ประมาณ4ส่วนนะครับก็เราก็ต้องไปดูนะครับโดยที่ ดาวมหาอุดนั้นเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรในดวงนะครับอันนี้ก็มีดวงตัวอย่าง นะครับที่จะมานำเสนอในวันนี้เป็นแง่คิดนะครับก็อยากจะลองให้ทุกท่านลองทำความเข้าใจนะครับดูนะครับดวงสองดวงนี้มีพระเสาร์ได้ตำแหน่งมหาอุดในราศีตุลนะครับดวงฝั่งซ้ายลัคนาราศีกันนะครับดวงฝั่งขวาลัคนาราศีสิงห์ดาวเสาร์เป็นมหาอุดเหมือนกันแต่ดวงชะตาวิถีชีวิตหรือ ดาวมหาอุดมันทำต่างหน้าที่กันนะครับดวงซ้ายดาวเสาร์นะครับเป็นดาวเกษตรราศีมังกรซึ่งราศีมังกรเป็นภพที่5ของลัคนาภพที่5คือภพปุตตะ นะครับมาลอยในราศีตุลซึ่งเป็นภพที่2ของลัคนานะครับคือภพกระดุมพระดังนั้นเนี่ยเราเอาปุตตะผสมกับกระดุมพระปุตตะคือลูกคือเด็กคือคนอายุน้อยกว่าคือสิ่งใหม่ๆนะครับปุตตะเป็นมหาอุดในเรือนการเงินแสดงว่าถ้าเขามีลูกลูกจะต้องเป็นคนที่โดดเด่นยิ่งใหญ่มีอำนาจมีอิทธิพลแล้วก็มีลูกปุ๊บรวยทันทีไหมก็จะแสดงว่าลูกมาเสริมเรื่องการเงินอีกถูกไหมเพราะว่ามีลูกปุ๊บลูกเป็นอุดในเรือนการเงินนะครับเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ถ้าไม่มีลูกก็ให้อุปถัมภ์คนอายุน้อยกว่านะครับเช่นไปดูแลเด็กกำพร้านะครับหรือว่าเลี้ยงสัตว์หรือว่าให้อาหารสัตว์มันก็จะเป็นการเสริม นะครับในเรื่องของหลักฐานฐานะทางด้านการเงินส่วนดวงฝั่งขวา ลัคนาสิงห์นะครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ราศีมังกรซึ่งเป็นภพที่6นะครับเรือนที่6นั่นก็คือเรือนภพอริ นะครับมาลอยในราศีตุลนะครับราศีตุลเป็นภพที่3ของลัคนา โอ้โหนะครับอริเป็นมหาอุดดวงเมื่อกี้ปุตตะเป็นมหาอุดนะครับอริแปลว่าหนี้สินปัญหาอุปสรรคศัตรูศัตรูเป็นมหาอุดก็คือศัตรูเป็นคนที่มีอำนาจมีเกียรติอริแปลว่าหนี้สินก็มีเกณฑ์ที่จะมีหนี้ก้อนใหญ่นะครับอริแปลว่าอุปสรรคก็มีเกณฑ์ที่จะเจออุปสรรคในแต่ละครั้งของชีวิตซึ่งมันเป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารพอสมควรเป็นอุปสรรคที่แก้ได้ลำบากนะครับมันมาลอยในภพศาสตร์ช้าก็แสดงว่าต้องระวัง นะครับอุปสรรคนั้นจะมาจากเพื่อนหรือสังคมเป็นเหตุหรือศัตรูจะเป็นคนที่มีอำนาจและอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับนั่นเองเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่จะนำมาให้แง่คิดทุกท่านทั้งที่คนสองคนมีดาวอุดเหมือนกันแต่อุดนั้นทำต่างหน้าที่กันนะครับเพราะฉะนั้นในการเรียนโหราศาสตร์เราจะต้อง มีหลักนะครับบางทีเราอาจจะยึดนะครับอะไรบางอย่างแบบสุดโต่งไม่ได้ไม่ใช่มีอุดอย่างเดียวโดดเด่นไม่ใช่นะครับลัคนาจะเป็นตัวที่บอกเองว่า อุดนั้นเด่นในด้านไหนนะครับเด่นในด้านเสียก็จะถือว่าพลังงานในด้านเสียมันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับไหนจะเป็นเรื่องทักษะอีกนะครับอันนี้ก็แง่คิดสั้นๆในวันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนที่เป็นนักโหราศาสตร์สมัยใหม่นะครับหรือว่าใครที่ทราบอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับและกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แวะมาทักทายสั้นๆฝากคอร์สนะครับคอร์สออนไลน์ทักษะพยากรณ์และก็คอร์สกราฟชีวิตก็ณตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับยังให้ราคาส่วนลดนะครับสำหรับกราฟชีวิตเนี่ยก็จะให้ใน rate 599 บาทรวมถึงทักษะพยากรณ์ยังอยู่ใน30ท่านแรกนะครับอันนี้ก็เกือบ20ท่านแล้ว ยังได้ส่วนลดจาก 2,999 หรือ 699 นะครับยังได้ส่วนลดอยู่ก็วันนี้ก็แวะมาทักทายประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ